No, no, no.
จริงจังดิ
ปีผ่านปีเท่าไรที่เราได้
ไม่รู้จะพูดอะไรไม่กูไม่รู้จะพูดอะไรเข้าใจไหม เออ
ปีผ่านปีเท่าไรที่เราได้ร่วมกันฟันฝ่ามีปัญหาเข้ามาครั้งใหม่เสมอ เธอคือแรงพลังแรงใจให้ฉันสู้เพื่อเธอ ยิ้มจากเธอรู้ไหมคือสุขของฉัน เหนื่อยเท่าไร ยากเท่าไร จับมือกันไว้ไปด้วยกัน ยังมั่นคง พร้อมฝ่าฟัน ยังคงมีศรัทธาไม่หวั่นไหว
ไม่จุดไม่กินแปลกๆวะ
จับใจให้เป็นเพชรแท้ไม่แพ้อะไรสักอย่าง วันนี้มีเราเคียงข้างอุปสรรคก็ไร้ความหมายบทเรียนสอนเราไม่เหมือนในวันวานความฝันที่ใจของเราต้องการต้องสร้างมันด้วยกันบทเรียน
เหี้ยอะไรวะเนี่ย อ่า งง
เราต้องการต้องสร้างมันด้วยกันบทเรียนสอนเราไม่เหมือนในวันวานความฝันที่ใจของ
งงมาก จะพอดีอะไรขนาดนั้นวะ โอ้ย
เราต้องการต้องสร้างมันด้วยกันจึงยั่งยืน
คือกูพูดไม่ออกอะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วจริงๆ โอ้ยแว่นกู ก็ดีแหละ ก็ดีแหละ เออ นี่ให้กูพูดอะไร